ปั่นอะไรปั่นได้
จะเอาเครื่องแกงรวมไหม
ไม่ใช่ มันมีโถปั่นแยกที่ไม่ใช่ใช้กับเครื่องแกงอ่ะ
เราก็ไม่รู้ไง คนบ้านนี้แน่นะ ไม่แน่ใจ
มองเห็นปะเนี่ย
มองเห็นแล้วมองเห็น
มองเห็นคนหรือว่ามองเห็นอะไร
มองเห็นคน
เนี่ย เห็นเอา
เห็น
ถ้ามีเคฟเย็นเค้กสักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย
เอาโยเกิร์ตไหมล่ะ
ได้หมดอะ
มันติดหมากูด้วย
ลงไปถึงข้างล่างเลยเหรอ
ใช่
กล้องดีเฮี้ยเลย ได้ยินเสียงคว้าไหม
คว้า
มองเห็นไหม สวยนะ
เห็น
ใส่น้ำแข็งนิดนึง อันนี้เราล้างแล้วนะ เห็นคนหรือเห็นของเห็นอะไร
เห็นทั้งคนทั้งของ
เห็นทั้งหมด
มุมกว้างอะมุมกว้าง
สามอันเออ เอามุมกว้าง กว้างกรอบประตูไม่เท่าไหร่หรอก
บูบี้ประตูกุย
เธอเยอะเกินไปเลย
ต้องก็ต้องลากกล้องก่อน
ตั้ง โอเคน้ำแข็ง อันนั้นยังเรคคอร์ดอยู่
ใช่ เดี๋ยวก็ไปตัดออก อ่ะ มองไม่เห็นเลย
ตั้งฝั่งนู้น ตั้งฝั่งนู้น ก็เอาน้ำโค้กไปรองข้างหลัง โอเคปะ ดีกว่าถืออีกนะ
มันร้ายมากมึงอะ ดีกว่าถือหมายถึงก็ถือไม่ดีใช่ไหม
ล้อเล่น หยอกนะหยอก
คิดจริงนั่นแหละ
เห็นไหม เอาเกลือมาหน่อยนะ อืม
เกลือนี่หยิบมือนึงได้ปะ
ได้เดี๋ยวก็จะปุ๊บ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 
พูดเองนะ
เท่านั้นนะ กันนิดนึง
เยอะไปนะเนี่ย
ใช้ โยเกิร์ตดาชิ รสอะไรนะมะพร้าวปะ อันนั้นคือเห็นปะเห็นหัวไหม
เห็นหัวเดี๋ยวแป๊บนึง จะย้อนเขียบเลย
นายกเลิกก่อนแล้วก็มาถ่ายใกล้ๆ
อย่าขยับไปดิ เผื่อไหม
อย่าเผื่อ
เดี๋ยวเรามีอะไรจะบอก
ได้
ถ่ายคลิปก่อน
มีผีเหรอ
ผีพ่อง
เรื่องอะไร
เรื่องโยเกิร์ต
ทำไมหายไปเหรอ
ให้ฉลาด ใบสาระแหน่ก็ไม่มี นึกออกปะ
เออ ไม่เป็นไรไม่ต้องใจเป็นสารแหน่
<laughs> มันไม่มีใส่อะไรล่ะใส่ผักชีเหรอ
ใส่นี่ได้ ชึบ
โอเคเสร็จแล้วนะ
ใบสาระแหน่ของเรา
โอเคแล้วนะ
ได้
โอเค
เห็นปะ
เห็นเป็นเกล็ดๆเลยมึงพอละ
เออโอเค